ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่ 79 ต่อจากอนิเมะความเงียบปกคลุมยอดเขาทองคำมีแต่เพียงเสียงลูกประคำหมุนไปหมุนมา ได้ยินเสียงแว่วมา แสงธรรมหลังศีรษะของหลวงจีนหลายคนดับวูบพวกเขาร่วงลงมาจากฟ้าเรื่อยๆ อยู่ในเท่าก็มองโดยรอบและเห็นสีหน้าของโพธิสัตว์และอัครสาวกและอรหันต์ทั้งหลาย เจ้าลัทธิหลีได้ใช้ความงามของซีโยโยมาปรากฏต่อหน้าหลวงจีนทั้งหมด ปั่นป่วนปัญญาญาณและทำลายจิตพุทธพวกเขา ปลูกฝังความคิดไม่บริสุทธิ์ แม้ว่ายูไรจะเปล่งธรรมะของเขาเมื่อคู่นี้กระตุ้นร่างสังขารของยูไรนับไม่ถ้วนในเจดีย์พันพุทธเขาก็ทำได้แต่สะกดข่มหลวงจีนทั้งหมดได้เพียงชั่วครู่เท่านั้น เมื่อรัศมีธรรมหลังศีรษะของพวกเขาหายวับ แล้วร่วงลงมาจากท้องฟ้า คือสัญญาณว่า จิตพุทธของพวกเขาถูกทำลาย ลัทธิพุทธให้ความสำคัญกับการบำเพ็ญเพียรฝึกใจ ครั้งเมื่อจิตพุทธของพวกเขาถูกทำลายและผลกรรมของพวกเขาแปะเปื้อน กรอบคิดจิตใจของพวกเขาจะพังทลายผู้ที่ร่วงลงมาจากท้องฟ้าไม่ใช่หลวงจีนอีกต่อไปแต่เป็นเพียงคนธรรมดาเท่านั้น เมื่อพวกเขาร่วงลงมาจากท้องฟ้าก็คือร่วงลงมาจากสถานที่ที่สูงส่งเหนือโลกียวิสัยสู่โลกปุถุชน พวกเขาบางคนอาจเปลี่ยนใจกลับตัวแล้วรอดพ้นได้แต่หลายคนก็เพียงแค่ออกไปจากวัดใหญ่ฟ้าคำราม เข้าสู่โลกของปุถุชนเพื่อต่อสู้ดิ้นรนออกจากพันธนาการแห่งโลกียะ แต่ด้วยจิตใจใฝ่หาชีวิตฆราวาสของพวกเขาก็คงยากที่พวกเขาจะต่อสู้ดิ้นรนชนะมารในใจได้ความงามของซีโยโย ได้ทำให้หลวงจีนชั้นสูงจำนวนมากแห่งวัดใหญ่ฟ้าคำราม ตกต่ำอันเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ แต่ทว่าทางวัดก็ไม่อาจกล่าวโทษฉินมู่และคนอื่นเพราะพวกเขาได้บอกเตือนแล้ว และยูไรเท่านั้นที่ยืนยันว่าจะดูรูปโฉมแท้จริงของยายเท่าสีเพื่อทดสอบจิตพุทธของทุกคนอย่างไรก็ตามมีจิตพุทธของหลายคนที่ยังมั่นคงไม่หวั่นไหว หลวงจีนอาวุโสเหล่านี้มาจากเผ่าพันธุ์อื่น ถึงแม้ยายเท่าซีจะโฉมงามพวกเขาก็มองไม่เห็นในเมื่อพวกเขาไม่ใช่มนุษย์จึงมองเห็นนางเป็นเพียงเลือดเนื้อสังขารตบะของพวกเจ้าไม่แข็งแกร่งพอยึดติดอยู่กับเนื้อหนังภายนอกมองไม่เห็นกถาคต อยู่ไรเท่าเอ่ยขึ้นพวกเจ้าเห็นความงามของนางและไม่อาจข่มระงับตัวตนได้แต่เจ้ากลับไม่รู้ว่าความงามที่เจ้าเห็นเป็นเพียงแต่สิ่งที่เขารู้สึกอุปโลกว่างามแต่ไม่ใช่ความงามแท้จริง ยกตัวอย่างเช่นศิษย์พี่ไหคงท่านเห็นว่านางงดงามหรือไม่ ผู้ที่เขาเอ่ยชื่อคือหลวงจีนอาวุโสหนึ่งจากเผ่าอื่นซึ่งได้บรรลุธรรม ข้าและนางมาจากเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างข้าไม่อาจมองเห็นความงามของนางได้ อยู่ไรเท่าก็ยิ้มเมื่อเผ่าพันธุ์อื่นไม่อาจเห็นความงามนั่นก็แปลว่ามันไม่ใช่ความงามแท้จริงเป็นเพียงพื้นหนังความงามแท้จริงอยู่ในสัจจะอันยิ่งใหญ่ความคิดอันยิ่งใหญ่และปัญญาอันยิ่งใหญ่ เจ้าลัทธิหรี พื้นหนังที่เจ้าชื่นชมนั้นไม่ใช่ความงามอย่างแท้จริงสำหรับทุกๆสรรพชีวิตมันเป็นเพียงสิ่งที่อุปโลกว่างามในแวดวงมนุษย์ นี่ชี้เห็นว่าจิตใจเจ้านั้นคับแคบเพียงใด หลวงจีนทั้งหมดก็รู้สึกราวกับได้ดวงตาเห็นธรรม ฉินมู่ก็รู้สึกว่าถ้อยคำเขานั้นมีเหตุมีผล สมแล้วที่เป็นยูไลเท่า ผู้ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นความคิดอันยิ่งใหญ่ เขาอาจจะสามารถสยบหลีเทียนซิงมารจิตตนนี้ได้ สาเหตุที่หลีเทียนซิงอยากจะกลายเป็นท่านใหญ่ซีเพราะว่าท่านใหญ่ซีงดงามอย่างน่าอัศจรรย์ จนทำให้จิตเต่าเขาปั่นป่วนนี่จึงสะกิดกิเลสชั่วร้ายของเขาขึ้นมาทำให้เขาหมายจะกลายเป็นท่านใหญ่ หญิงเฒ่าฟังแล้วก็สำลักหัวเราะ ยูไลเฒ่าในโลกใบนี้มีมรรคาเต๋าอยู่นับหมื่นแต่มรรคาเต๋าทั้งหลายที่ลัทธินักบุญของข้าใส่ใจล้วนแต่อยู่ในแวดวงมนุษย์ลัทธิพุทธพูดถึงมรรคาเต๋า10,000ทางแต่เจ้าสามารถครอบครองทุกมรรคาเต๋าได้หรือ เลิกพูดเถิดเจ้ามีความสามารถอะไรมาสยบข้า ยูไรเท่าก็ยิ้มนำกระจกทองแดงออกมาส่งให้กับอัครสาวก ส่งให้เขา อัครสาวกก็รับกระจกและเดินลงมาจากแท่นสูงไปยังเยเท่าเมื่อเขาเห็นโฉมหน้าของเยเท่าหัวใจเขาก็เต้นแรงเขารีบปิดตาเพื่อจะได้ไม่เห็น เยเท่ารับกระจกมา และมองด้วยความรักใคร่หลงไหลในรูปของตัวเอง หญิงงามสะสวยอะไรเช่นนี้ขนาดข้าเห็นยังใจระทวย ยูไลเอ่ยว่าพลิกดูกระจกอีกด้าน เยเท่าก็ทำที่เขาบอกเห็นโครงกระดูกขาวโพลนสะท้อนในนั้น เป็นรูปลักษณ์ของนางที่เป็นหลังจากที่นางตาย เจ้าลัทธิหลีคิดว่าอย่างไร แม้เจ้าจะเป็นหญิงงามเลิศล้ำแต่เมื่อสิ้นชีวิตไปก็กลายเป็นเพียงแค่โครงกระดูกเจ้าคิดว่าโครงกระดูกนั้นน่ารักใคร่นักหรือเยเท่าซีก็โยนกระจกทองแดงลงพื้นใช้เท้าเหยียบขยี้ จนแหลกเละ นี่แค่กลง่อยๆที่ไว้หลอกคนธรรมดาสามัญพูดว่านี่คือเลือดเนื้อสังขารหุ้มโครงกระดูกอะไรทำนองนี้ อยู่ไรข้ารู้หลักเหตุผลนี้แต่ข้าไม่อยากเป็นอย่างเจ้าฝากความหวังเสวยสุข ในสวรรค์หลังความตาย แค่ข้าได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ชั่วชีวิตนี้ก็เพียงพอแล้ว การแสวงหาชีวิตที่ดีในชาติหน้านั้นเป็นเพียงพฤติกรรมของคนขี้ขลาด กลกระจอกของเจ้าไม่อาจสยบข้าได้ หากว่าเจ้าคิดว่าแค่กระจกหนึ่งบานจะทำให้ข้ามีดวงตาเห็นธรรม ไม่ร้องให้ข้าเดินเล่นในวัดใหญ่ฟ้าคำรามสักรอบล่ะเพื่อดูว่าเจ้าจะแสดงธรรมให้ข้ารู้แจ้งก่อนหรือว่าข้าจะเปิดดวงตาเห็นธรรมให้หลวงจีนทั้งหนุ่มทั้งแก่ของเจ้าก่อนกัน ทำไมเจ้าไม่ลองพนันกับข้าสักตั้งหนึ่งอยู่ไรเท่าเอ่ยว่าเจ้าไม่มีปัญญาญาณเท่าบอดเห็นสถานการณ์แย่เอ่ยว่า พี่ทางเต๋าปัญญาญาณอะไรไร้สาระทั้งนั้นทำไมพวกเราไม่ลงมือใช้กำลังกับเขาตรงๆก็จบแล้วเพื่อสยบมารในใจ อยู่ไรเท่านั้นเอ่ยว่าเจ้าลัทธิหลีเป็นเจ้าลัทธิมาร ข้าจะนำเขาเข้าไปในเจดีย์พันพุทธเพื่อสยบเอาไว้ หลวงจีนทั้งหลายจิตมุ่งมั่นของพวกเจ้ายังตื้นเขินและตบะของพวกเจ้ายังไม่ถึงพร้อมพวกเจ้าทั้งหมดจงอยู่คอยช่วยเหลือที่ด้านนอกเจดีย์พันพุทธ หลวงจีนทั้งหมดก็รับคำ เดินลงจากแท่นสูงเพื่อไปล้อมรอบเจดีย์พันพุทธ มีหลวงจีนหลายคนรีบวิ่งออกมาจากข้างในเจดีย์ไม่กล้าอยู่ในนั้น อยู่แลเท่าเอ่ยว่าเจ้าลัทธิฉินเจ้าเป็นเจ้าลัทธิมารและมีสันดานมารอันลึกล้ำตั้งแต่โบราณกาลพุทธองค์และมารร้ายไม่อาจอยู่ร่วมกันได้แต่ในเมื่อเจ้าลัทธิเป็นอาคันตุกะที่มาเยือนเพื่อแสวงความช่วยเหลือข้าจะไม่สยบเจ้าแต่ทว่าในระหว่างที่ข้าปราบพยศเจ้าลัทธิหลี ข้าหวังว่าเจ้าลัทธิจะยั้งอยู่ในวัดใหญ่ฟ้าคำรามรับฟังธรรมะและสลายความชั่วร้ายในจิตใจ เพื่อในอนาคตจะได้ลดบาปกรรมที่ก่อลงเท่ามาและเท่าบอดก็กระจ่างใจอยู่ไรหมายจะลังพวกเขาไว้ในวัดใหญ่ฟ้าคำราม พวกเขา อยู่ไรสามารถทำให้พวกเขามีดวงตาเห็นธรรมได้ก็ดีที่สุดแต่หากทำไม่ได้อยู่ไรจะไม่ปล่อยพวกเขาออกไป ชินมู่ก็ยิ้มศิษย์พี่ช่างทรงปัญญาถ้าอย่างนั้นพวกเราคงต้องรบกวนท่านข้าหวังว่าศิษย์พี่จะสามารถสยบเจ้าลัทธิหลีจอมมารตนนี้ให้เร็วสุดเท่าที่ทำได้ มันเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ อยู่ไรเท่าก็ยิ้มให้ประสบพวกนี้พักอยู่ในวัด อัครสาวกผู้หนึ่งลังเล พักขวัน มีหลายสถานที่ในวัดที่เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ของสำนักเรา หากพวกเขาบุกรุกเข้าไปปล่อยพวกเขาวัดใหญ่ฟ้าคำรามเราไม่มีอะไรต้องปิดบัง ราชครูได้มาที่นี่ข้าก็ให้เขาดูพระสูตรมหายานอยู่ไร เช่นนั้นเราต้อนรับเจ้าลัทธิมารผู้ชั่วร้ายให้ด้อยไปกว่าราชครูได้อย่างไร เจ้าลัทธิฉินเป็นหนึ่งในสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกล่า ในวัดใหญ่ฟ้าคำรามแห่งนี้ ไม่มีแบ่งคนนอกคนใน อัครสาวกผู้นั้นรับคำและก้าวออกไป ฉินมู่ก็ยิ้ม ศิษย์พี่ผู้นี้ในวัดนี้มีอาหารเจหรือไม่ช่วงปีใหม่ข้ากินแต่ของเลี่ยนๆมันๆและอยากเปลี่ยนไปกินอะไรเบาๆเสียหน่อย อัครสาวกก็เหลือบมองเขานับลูกประคำในมือข่มความคิดปราบมารไว้หากเจ้าลัทธิอยู่ในวัดใหญ่ฟ้าคำรามพวกเราพร้อมจะเลี้ยงอาหารเจท่านตลอดชีวิต ฉินมู่ก็หัวเราะและกล่าวกับเฒ่าบอดพวกเขาไม่กลัวพวกเรากินข้าวจนหมดเนื้อหมดตัวหรือ เฒ่าบอดนั้นเอ่ยว่าเฒ่ามาเจ้าคิดว่ายูไรเฒ่าจะสามารถสยบหลีเทียนซิงได้หรือไม่ เฒ่ามาลังเลหากยูไรหนึ่งคนไม่เพียงพอก็ยังมียูไรอีกนับพันในเจดีย์พันพุทธพวกเขาล้วนแต่เป็นตัวตนรู้แจ้งที่ได้เห็นคาถาคตพุทธเจ้า จึงน่าจะสามารถสยบได้แต่ทว่าพวกเขาทั้งหมดมรณภาพไปแล้ว และเจ้าลัทธิหลีก็ร้ายกาจไม่ธรรมดา ที่ข้ากิ้งเกณฑ์ในตอนนี้ก็คือยูไรเท่าจะจงใจเพื่อถ่วงเวลาไม่สยบเจ้าลัทธิหลีแต่กักขังยายเท่าซีเอาไว้ในเจดีย์หากว่านางถูกกักขังไว้ที่นี่พวกเราจะถูกกักขังเอาไว้ด้วยเหมือนกันอัครสาวกนำพวกเขาไปยังเรือนรับแขกประสบทั้งหลายท่านสามารถอยู่ที่นี่ได้ตามสบายบนชั้นหนังสือล้วนแต่เป็นพระสูตรคัมภีร์พุทธพวกท่านสามารถเปิดอ่านได้ตามใจชอบ ฉินมู่ก็มองและเห็นพระสูตรมากมายที่อีกฝ่ายบอกเท่ามาเอ่ยว่าพระสูตรพุทธที่นี่มีแต่ข้อเขียนแต่ปราศจากทัศเทวะเปิดดูวันผ่านก็พอได้ อัคระเอ่ยว่า ทัศเทวะไม่ทัดเทียมกับวิบากกรรม มาวางเฉินท่านไม่รู้หรอกหรือเท่ามาก็เอ่ยแบบไร้อารมณ์มาก เมื่อไม่มีทัศเทวะจะปัดเป่าวิบากกรรมได้อย่างไรเจ้าเป็นศิษย์อยู่ไรเงินหรือนี่แปลว่าเจ้าเป็นศิษย์น้องข้าขั้นธรรมะของเจ้าต่ำต้อยเกินไปถอยไปอย่ามาทำเป็นอวดฉลาดต่อหน้าข้า อัครสาวกทั้งอับอายและขายหน้าเขาจึงหันกายเดินจากไป เฒ่าบอดนั่งลง ข้าและเฒ่ามาล้วนแต่เป็นไม้ใกล้ฝั่ง ต่อให้ถูกกักไว้ที่นี่ก็ไม่เป็นไรแต่มู่เอ๋อเจ้าเป็นเจ้าลัทธิมารฟ้าหากเจ้าถูกกักตัวไว้ที่นี่ตลอดกาลเจ้าจะไม่แก่ตายในสถานที่แห่งนี้หรอกหรือ ข้าจะหาโอกาสส่งเจ้าลงจากภูเขา ชินมู่กับสายหน้า พวกเราจะรอจนกว่าท่านยายจะหายดีท่านปู่บอดท่านปู่มา ในเมื่อเป็นโอกาสอันหายากที่พวกเราได้มายังวัดใหญ่ฟ้าคำรามก็ไปเดินดูรอบๆกันเถิดเท่ามาก็ยิ้มนั่นสิเจ้าก็อยากเห็นรูปรอยมังกรมาตั้งนานแล้วนี่ข้าจะพาเจ้าไปยังที่ที่ตั้งรูปปั้นพวกนั้นเอาไว้ ฉินมู่ดีใจจนเนื้อเต้น ทั้งสามเดินออกจากเรือนรับรองแขก เห็นหลวงจีนเฒ่านั่งอยู่นอกประตูกำลังท่องสวดคัมภีร์ให้กิเรนมังกรฟัง เจ้าสัตว์พิสดารอ้วนตัวนี้หลับปุ๋ยเรียบร้อยกำลังกลได้เสียงดัง แม้แต่กิเรนมังกรพวกเขายังอยากเปิดดวงตาเห็นธรรมให้งั้นหรือ ฉินมู่ก็ไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี หลวงจีนเจ้าอ้วนนั่นต้องกินยาวิญญาณเพลิงฉานวันละหนึ่งถังเชียวนะ เจ้าจะเลี้ยงมันไหวหรือ หลังจากที่เปิดดวงตาเห็นธรรมให้มันแล้ว หลวงจีนก็หยุดท่องเหลือบเขาเลี้ยงไหว ฉินมู่จนคำพูดรวยจริงๆ เช่นนั้นทำต่อไปเถิด เท่ามาจึงนำทางพวกเขาทะลวงลงชั้นล่างจนกระทั่งไปถึงกลางภูเขา นั่นคือรูปร้อยมังกร ชินมู่ก็ไปและเห็นเสาขนาดมหึมาจำนวนมากตั้งอยู่ และมีรูปปั้นของมังกรเทพพยดาอยู่ใต้เสาเหล่านั้น ที่นั่นมีหลวงจีนนับไม่ถ้วนกำลังเพ่งพินิจสังเกตรูปสลักเพื่อตึกตองทำความเข้าใจมัคคาเต๋าวิชาทัศเทวะของตนจากพวกมัน มีหลวงจีนหลายคนกำลังทดลองใช้ทัศเทวะของตนแปรเปลี่ยนปานชีวิตของตนให้เป็นรูปมังกรอันเกลื่อนฟ้า และยังมีแสงธรรมสาดส่องอันดูเหนือล้ำเกินจะธรรมดา หลวงจีนบางกลุ่มก็กำลังประลองแลกเปลี่ยนฝีมือ ทดสอบสิ่งที่พวกเขาตึกตองทำความเข้าใจออกมาได้ หลวงจีนเฒ่าจำนวนหนึ่งก็เห็นพวกเขาเดินมารีบทักทายศิษย์พี่มาที่นี่หรือ เฒ่ามาทักทายไม่เมินเฉยพวกเขา หลวงจีนผู้หนึ่งเอ่ยว่าเมื่อครั้งนั้นศิษย์พี่โดดเด่นท่ามกลางผู้คน และพวกเราที่นี่ยังจดจำได้ถึงความน่าเกรงขามของศิษย์พี่เมื่อครั้งกระนุนฉินมู่เดินไปยังหน้าเสามังกรเพื่อเพ่งพินิจอย่างละเอียด อุทานด้วยความทึ่ง มันมีท่วงท่าของมังกรเทพพยดาทั้งหมด100ท่วงท่า และฝีมือแกะสลักหินบนรูปปั้นนี้ได้จับเอาท่วงท่าทั้ง100ของสิ่งมีชีวิตอันยิ่งใหญ่มาไว้ในรูปสลักเดียวได้ เท่ามานั้นเชี่ยวชาญในงานแกะไม้และสลักหิน เขาทำรูปสลักไม้ได้สมจริงราวกับจะมีชีวิตขึ้นมา เขาน่าจะเรียนแบบฝีมือการสลักหยกที่นี่มาก่อน รูปร้อยมังกรนั้นเป็นปัจจัยสำคัญในการฝึกปือฟ้าคำรามแปดจู่โจม แต่ถึงอย่างนั้น พระสูตรมหายูไรยังสำคัญกว่า โดยปราศจากวิชาฝึกปือนี้ไม่มีใครสามารถฝึกฟ้าคำรามแปดจู่โจมให้เปล่งพานุภาพถึงขีดสุดได้ แต่ว่าฉินมู่ได้ตึกตองทำความเข้าใจวิชาร้อยลัดทำให้ความสำเร็จเขา ในฟ้าคำรามแปดจู่โจมไม่ได้ด้อยกว่าผู้ที่ฝึกพระสูตรมหายูไล ในตอนนั้นเองเขาได้ยินเสียงเรียกเด็กเลี้ยงวัว ฉินมู่ก็หันไปและเห็นหลวงจีนในชุดขาวมองมาทางเขาด้วยความประหลาดใจ หลวงจีนผู้นี้ดูน่าคุ้นตาอย่างมาก ที่แท้ก็คือหลวงจีนน้อยหมิงสิน พวกเขาเคยพบกันมาก่อนที่วัดยายเฒ่าในแดนโบราณ หลวงจีนน้อยผู้นี้เป็นศิษย์ของหลวงจีนเฒ่าจิงหมิง ผู้ซึ่งพาเขาไปหาเฒ่าหมา ใช้ไม้เท้าอัคระมาท้าพนันหมิงซินพ่ายแพ้ให้แก่ฉินมู่ เช่นนั้นไม้เท้าอัคระจึงตกไปอยู่ในมือฉินมู่ แม้ภายหลังเขาจะมอบให้กับลิงยักษ์อสูรต่อก็ตาม หลวงจีนหมิงซินเดินเข้ามาด้วยฝีเท้ารวดเร็ว เขาโตขึ้นค่อนข้างมาก ตอนนี้สูงกว่าฉินมู่ ฉินมู่นั้นเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นได้ครึ่งปีทำให้เขาดูสูงใหญ่อย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังไม่สูงพอ หลวงจีนน้อยนั้น หมายที่จะอยากประลองกับเขาอีกครั้ง พวกเราไม่ได้เจอกันตั้ง 3-4 ปี ข้าอยากรู้ว่าฝีมือเจ้ารุดหน้าไปถึงไหน ฉินมู่ก็เอ่ยว่ารุดหน้าสิ ตั้งแต่เมื่อข้าเอาชนะเจ้าได้ครั้งนั้น ฝีมือข้าก็รุดหน้าไปอย่างก้าวกระโดด โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ